สวัสดีค่ะทุกคน เปิดคลิปกันแบบน่ากลัวนิดนึง <laughs> ตอนนี้กลางคืนแล้วนะคะ มันคือเวลา 5:59 ของวันที่ 7 สิงหาคมนะคะ เป็นวันแบบ birthday eve ของปิงนะคะ วันเกิดปิง ปิงอายุ 16 ปีนะคะ เทคนิคจริงๆก็ยังไม่ 16 หรอก เพราะว่าปิงเกิด 9:22 เที่ยงคืนแล้ว วันเกิดปิงแล้วนะคะ เย้ สิ่งแรกที่ปิงจะทำก็คือ
เข้าช้อปปี้ค่ะ
เพราะว่ามันเป็น 8.8 โค้ดส่งฟรีมีจำนวนจำกัดนะครับ เว็บล่มแน่เลยอ่ะ
Happy birthday อีอ้วน
<laughs> Thank you แต่ภาพน่าเหี้ยมากเลย ขอบคุณค่ะ
How to be a big bro.
<laughs> You wanna say hi to my YouTube channel?
Hello, fuck you.
I'm gonna put it in. One IG อะไร
เมน
I will ถ่ายรูปไปเฉยๆก่อน เดี๋ยวโพส
เฮ้ยทรงดี
เดี๋ยวลง เอาฟิลเตอร์อะไรดีนะ
เอาดีๆอ่ะ
ไม่มี
เมนโอเคสวย
<laughs> สวย ได้
ขึ้นรูปตรงนี้
<laughs> ไอสัตว์
กูจะทำงานต่อแล้วก็ตรงนี้อีก
ไม่ต้อง
นี่อีก
<laughs> พอแล้ว
นี่อีก นี่อีกขึ้น
พวกมึง โปมึงรู้ไหมมึง
ขึ้นขึ้น
snap ตรงเนี้ย3 วิอ่ะ กูตัดต่อกี่นาที
แล้วก็ตรงนี้อีกรอบนึง
มา unboxing ของขวัญชิ้นแรกนะครับผมไมเยตินะครับผม ปิ๊งอยากได้ไมค์มาสักพักนึงแล้ว ไม่ได้เป็นสตรีมเมอร์ แบบห้องเลยเป็นสตรีมเมอร์เล่นเกมไม่เป็นนะคะทุกคน Wait calm down guy
ไม่มีใครเขา unbox อย่างนี้เลยของร่วงหมด
ได้ละกลิ่นดม
ไม่เห็นได้กินเลยเฮียกูเป็นโควิดนะ มาดื้อ กูเชื่อเสียวตอนแรกคิดว่าไม่ได้ล็อกเลย่
ไม
เอานี้ออก
I will try. Thank you. This is very cool. This is so cute.
บ๊ายบาย Fuck you sexy
เฮ้ย มันสวยมากโป้
บ๊ายบาย fuck you
Fuck you.
Hugs
You bro ฮะ
ออก
ไม่มันต้องอย่างนี้
หัวทิ่มอีสัตว์
Get ready with me กันนะคะ ระหว่าง Get ready ปิงขอพูดถึง เรื่องวันเกิดหน่อยละกัน คือ
คือปีที่แล้วมันค่อนข้างสูงแล้วมันก็ไม่เป็นไปตามที่คิดค่ะก็คือมันก็เศร้าแล้วมันก็ไม่ถึงที่เรา expect ไว้อะไรเงี้ย
ครีมกันแดดนะคะทุกคน ครีมกันแดดเสร็จต่อด้วยคอนซีลเลอร์นะคะ อันนี้ปิงใช้ของ Eucerin เพราะว่ามันเป็นแบบรักษาด้วยได้ เฮ้กุหลาบดำสิวเยอะมากเลยอะมันไม่ใช่สิวหรอกมันเป็นรอยพิงเป็นคนชอบกดสิวนะคะ ไม่ดีเลยอะ มีใครมี trick เลิกกดสิวบ้าง ทำไม่ได้สักที <laughs> ไม่ช่วย <laughs> แล้วก็อันนี้สำหรับใต้ตานะคะ มันจะเป็นสีที่ bright ขึ้นมานิดนึง คิ้วนะคะสองสีแบบอย่างเงี้ย ประกบกันตรงกลางเพราะปิงเลือกสีไม่ได้นะคะ แล้วก็วิธีการเขียนของปิงก็คือ ปิงจะเขียนกรอบด้านล่าง แล้วค่อยแบบใส่สีเข้าไปด้านบน คือแบบจะไม่เขียนให้มันเป็นกรอบชัดมาก เพราะว่าเขียนไม่เป็นค่ะ แล้วก็ใช้สีอ่อนทำแบบ ตรงหัวนิดนึงอะ ปัดปัดขึ้นอย่างนี้ แป้งปิงใช้ของซาสินะครับ คอด้วยนะ ไม่งั้นหน้าลอยนะจ๊ะ อ๋อลืมบอกลิปปิงใช้ของ 3CE นะคะ ตัวนี้ชอบมากเลยอะมันคือสี going right ต่อมาเป็นขั้นตอนที่ปิงว่ายากที่สุดก็คือกรีด eye ปิงจะเป็นคนที่กรีด eye ข้างขวาง่ายกว่าข้างซ้าย เพราะฉะนั้นเราจะเริ่มที่ข้างซ้าย แล้วค่อยแบบไปทำให้ข้างขวามันเท่ากับด้านซ้าย วิธีของปิงก็คือ เดา <laughs> ลากเส้นล่างก่อนเหมือนเดิม ลากมาจากเขาเรียกขอบตาล่างปะแล้วก็ลากมันขึ้นมานะคะ ส่วนองศาและความยาวแล้วแต่ใจอยากค่ะ เสร็จแล้วเราก็จะกรีดจากปลายตรงนั้นให้มันมาถึงครึ่งหนึ่งอะ ประมาณนี้ แล้วก็ถมเข้าไปปิงก็แต่งหน้าไม่เก่งเหมือนกันนะทุกคนก็ขอโทษแล้วกันนะคะ ถ้าทำอะไรผิดข้างนี้เนี่ยยากละเอาให้มันเท่ากันเนี่ยยากละ ได้แหละอายแชโดว์แท่งนะคะ แต่ว่าปิงจะใช้แค่ด้านที่แบบขอไว้ blend อะ แล้วก็ใช้กับไฮไลท์นะคะ แล้วก็ใช้นิ้ว blend เสร็จแล้วพอหัวตาเสร็จปุ๊บก็จะลากยาวมาตรงขอบตาล่าง นี่คือที่ตัดขนตาที่ปิงใช้เป็นของมูจินะครับ มาสคาร่าที่ปิงใช้ของ Maybelline นะครับ Classic everyone use it เออ เสร็จแล้ว เดี๋ยวปิงต้องจะว่าจะไปทำงานเพราะว่าพรุ่งนี้ปิงมีสอบฟิสิกส์นะคะ
I, yeah. 10 o'clock. Fiending for the guap.
นี่นะครับขึ้นรูปไปคือตรงนี้
Losing balance, your bitch falling on my job.
ที่นี่ matching fits
ตรงนี้
bro โปะหยุดกำลังรอที่บ้านพร้อมสำหรับการไป บ้าน ปู่ย่า
Elon Musk, 10 o'clock, and it's PM, be impatient with my buzz. Yeah, you can't rock with us. I can't rock for this. I don't care with them. I see fake on them. The ice look fake on them. But fuck this fake. I got you Drake on them. Bitch, don't follow me. I just want my cheese. Money be the villain. I'm still gobbling on my green. They like, ooh, yeah, block you like a beaver. Yellow fellow, he just need a beamer. Or a chick like Rita. She wanna get wild. 10 o'clock, she bust it down. Showing me she with the bounce.
ต้องปิด
On me, she got me like, wow.
นี่เอาทีนึง
รูปนี้ก็ปิ๊ง แต่ โอบังแล้วแม่ละ
ต้องทำเป็นไม่รู้ใช่ไหม
ใส่ผิดเลย เอ Birthday Happy birthday
เอาปิ๊งมาอยู่ใกล้ๆนี่
Happy เป่า
เอแก่แล้ว
ยัง
แก่
16เอง
แก่
ยัง
แก่
เท่าไหร่
16
16หรือ17
16
แก่
พ่อเท่าไหร่
แก่
17
16สวัสดีค่ะทุกคน ตอนนี้ก็เย็นแล้วนะคะ ตอนนี้เป็นเวลา 6:30แล้ว คลิปอาจจะดูน่าเบื่อนิดนึง เพราะว่ามันก็อยู่บ้านนะเนาะ ยังไงก็ขอบคุณทุกๆคำอวยพร แล้วก็ขอบคุณทุกๆคนที่ยังไม่ลืมกัน รู้สึกดี แล้วก็รู้สึกแบบ grateful มากๆเลย อายุ 16 แล้วก็ หวังว่า ปีหน้าปิงจะโตขึ้น ทั้งสมองด้วย ตั้งแต่อายุ 15 มารู้สึกว่าเรียนรู้อะไรไปเยอะเลย ยิ่งกลับมา reflect ตัวเองเนี่ยก็รู้สึกว่า ชีวิตมันแป๊บเดียวจริงๆอะทุกคนมัน หลายคนก็อวยพรแล้วก็อยากอวยพรให้ตัวเองด้วย ก็ขอให้มีความสุขมากๆ ขอให้ประสบความสำเร็จนะจ๊ะ มีความสุขทำให้ได้ สู้ๆนะ ตอนนี้ทุ่มหนึ่งแล้วนะคะ ปิงเริ่มตอนปีที่แล้วนะคะ ปิงจะอัดคลิปตัวเอง แล้วก็มีแบบคำถามที่ถามตัวเอง อยากรู้ว่าแบบเราโตขึ้นขนาดไหนอะไรเงี้ย แล้วปิงก็จะมาพูดแบบตอนวันเกิดว่าแบบ1ปีที่ผ่านมาเราโตขึ้นมากขนาดไหน ตอนนี้ปิงก็อัดคลิปอยู่ Maybe say hi say hi <laughs> ตรงไหนที่รู้สึกว่าอยากจะมาแชร์จะตัดเข้ามาให้โหมืดอีกแล้ว อัดเสร็จแล้วนะครับทุกคน เอาจริงป่ะวันนี้ปิงสวยมากเลยอะงงมาก คือแบบสวยสวยโอเคป่ะสวยโอเคนะ คอมเมนต์มาสวยแป๊บนึงปิงน่ารำคาญมาหยุดพูดดิ ก็นั่นแหละ รักตัวเองให้มากๆนะ อยากให้รักตัวเองมากกว่าที่ ปัจจุบันนี้เป็นอยู่ ถ้าได้ออกจาก quarantine แล้ว อยากให้ grateful และ appreciate กับทุกอย่างที่เกิดขึ้น เพราะว่าปีที่แล้วเราไม่ appreciate เลย เรามัวแต่ยึดติดกับ past ว่าทำไมเราถึงทำแบบนั้นได้ ทำแบบนี้ได้ ทำแบบนั้นได้ มันทำให้เราไม่ enjoy กับการมีอยู่ของปัจจุบันเลย ปีนี้เพิ่งมีรายได้ หันกลับไปมองรู้สึกเสียดายมากเลยรู้ปะ เสียดายที่แบบ ตอนนั้นไม่มีอะไรดีๆเยอะมากแต่เรามองข้ามไป เพราะเรามองแต่จุดที่ไม่ดีอ่ะ คือ แค่ อย่างเงี้ย มันไม่ได้แปลว่าคนอื่นจะรักเราน้อยลงเลย คนอื่นจะกีดกันเราออกจากแบบสังคมของเขา หรือกีดกันเราออกจากกิจกรรมอะไร คือเขาไม่ได้กีดกันเราเลย มีแต่ตัวเราที่กีดกันตัวเองออกมา เพราะเชื่อว่าเราทำไม่ได้ เราไม่ดี เราไม่สวย ยากอันนี้ <laughs> คำถามแต่ต้องถามเขียนอะไรขึ้นมาวะเนี่ยปิ๊ง สวัสดีค่ะทุกคน วันนี้เป็นวันที่9แล้ว แต่ว่า อยู่ดีๆก็ มีคนโทรมาบอกว่ามีขนมมาส่ง เมื่อวานเอมี่บอกว่าเอมี่ซื้อขนมมา จริงๆตอนนี้ปิ๊งยังอยู่แบบเบรกระหว่างคลาสฉันก็เลยกำลังจะเดินลงไปเอาขนมนะคะ Shout out to เอมี่อร่อยมากอ๋อยัง น่ารักมากเลยอ่ะ เพื่อนรู้ใจโคตรๆแกมันน่ารักมากเลยนะหนึ่งสอง ดาดา น่ารักอ่ะ Shout out to เอมี่นะคะ ขอบคุณมาก ฉันรักแก ฉันรักแกมาก แต่ว่าฉันจะต้องมาเรียนแล้ว ฉันจะตั้งมันเอาไว้ ระหว่างฉันเรียนเลข คุกกี้หรือเค้กเนี่ย
Alright, I got 7 rooms then it looks like.
ว่าเพราะว่าถ้า you เปิด speaker อะ